สวัสดีค่ะทุกคน ไปศึกษาในเน็ตมานะคะ เขาบอกว่า <coughs> กล้วยไม้พันธุ์ แวนด้าเนี่ย ต้องให้รดน้ำตอน6โมงถึง7โมงเนี่ย ให้รดน้ำให้ตรงรากให้เนี้ยให้เป็นสีเขียวเลย พอดี ถ้าเกิดเรามัวแต่รดอยู่มันช้าใช่ไหมคะ เราก็ แช่ลงไปเลยค่ะในนี้แบบนี้เลย นี่นะคะ ดอกเขาก็สวยนะคะ อันเนี้ยดอกเขาจะ ออกทั้งปีเหมือนกัน และอันนี้เราก็ เขาก็แตกยอดแตกอะไรแตก หน่อออกมาหลายหน่อค่ะ ดูเลยค่ะ ปลูกแบบธรรมชาติอะค่ะไม่ เดี๋ยวเราจะหาวิธีดูในเน็ตเหมือนกันว่าเราจะใส่ ปุ๋ยอะไรดี วันนั้นศึกษามาเขาบอกว่า พวกเปลือกไข่อะไรเงี้ย เอามาใส่ที่นี้ได้ นี่เห็นไหมคะ เริ่มเขียวแล้วรากเริ่มเขียวแล้ว เดี๋ยวเราก็ ทุกเช้า เราก็จะเอามาแช่อย่างเงี้ย อันนี้เป็นน้ำฝนนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่า ถ้าจะลดกล้วยไม้เนี่ย ให้เป็นน้ำที่มันไม่มีคลอรีนอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวรอ ให้เขาเขียวอีกสักนิดหนึ่งก็จะเอาออก นี่ค่ะ หลังจากที่เราเอาไปแช่น้ำไว้นะคะ มันก็จะมี รากเขียวๆแบบนี้ค่ะ เนี่ยอันเนี้ย แล้วอันนี้เราเอามาแขวนไว้ที่เขาอยู่ประจำอะค่ะ มันก็จะมีแดดลำไร จะไม่ให้โดนแดดตรงๆมากนะคะ มันจะมีแดดลำไรค่ะ อันนี้ก็ ขยายไว้หลายต้นเหมือนกันเป็นแบบแวนด้าที่ คือไม่ต้องการ คือรากเขาจะกินอาหารเองอะค่ะ เราไม่ได้ใส่พวกถ่านพวกอะไรไป อันนี้ก็จะเป็นแยกมาจากต้นนี้นะคะ ยังไม่มีดอกเนี่ยค่ะ พวกเนี้ยแยกมาจากต้นนี้ทั้งนั้นเลย ส่วนอันเนี้ย ก็กำลังแตก หน่อขึ้นมาอีกค่ะ ส่วนอันนี้มีกากมะพร้าว มี กากมะพร้าวเป็นอาหารให้เขา สวยไหมคะ นะคะ ออกดอกกำลังออกดอกเลยนะคะ อันนี้เป็นสีชมพูอมส้มค่ะ แวนด้าค่ะ นี่แบบนี้เป็นแบบที่เราปลูกกับ พวกกาบมะพร้าวพวกถ่านนะคะ จะอยู่ดีนี้เลย เนี่ย แล้วเราก็ตั้งกับกระถาง อันนี้จะรกๆหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ถอนหญ้าค่ะ ปลูกแบบธรรมชาติเลยค่ะ เพื่อนๆดูรากนะคะ งามมากเลยค่ะ รากเขาจะสมบูรณ์มากดูการหาอาหารของเขา ส่วนอันเนี้ยออกไปแล้ว ดอกพวกนี้เวลาออกเขาจะอยู่ได้2 เดือนถึง3 เดือนเลยนะคะ ถ้าเราไม่ตัดไม่อะไรเขาก็จะอยู่กับต้นอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะโรยไปอย่างเงี้ย สวยนะคะ ใครสนใจปลูกแวนด้าปลูกได้เลยนะคะ ชอบค่ะ เพราะว่าเป็นไม้ที่อยู่นานมากเลยค่ะ เป็นกล้วยไม้ค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ